วันนี้สอบเสร็จแล้วนะครับ จริงๆสายขาวขึ้นไปสายเหลืองสอบสายไม่อยากเท่าไหร่นะครับแต่ตั้งแต่สายเหลืองขึ้นไปมีท่ารำด้วยแล้วก็ท่าเตะยากขึ้น งั้นถ้าสมมติว่าวันนี้สอบผ่าน เป็นสายเหลืองได้ใช่ไหมครับต้องตั้งใจสอบมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีระเบียบวินัย ต้องดีกว่าตอนนี้ เด็กๆเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม
โอ้ไม่มีเสียงไม่ทัน
โอเค วันนี้ทุกคนเรื่องสอบสายทุกคนสอบผ่านนะครับยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปมอบมอบสายนะครับจะใครมาเนาะ
โอเคมิวนิกมานี่มิวนิก น้องนาย อาริตามา
มาพี่มา
ต่อแถวเลยต่อแถว
ผมมีต่อแถวเลยคนนี้
คนไหนไม่เคยใส่ยาอดได้สาย นี่
มามานี่
คนนี้
감사합니다
โอ้เก่งมาก
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อน
คนไหน
โอเค ให้주세요. 사진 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 찍으면 돼요. มองกล้องมองกล้อง
เอามือลง
โอเค
ขำซาไปเลย
감사합니다. เก่งมาก โอเคเยี่ยม
ฮึบ
อ๋อเก่งมากเลย โอเค.